สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบค่ะ วันนี้เป็นสีขาวกับสีเหลืองผสมกันนะคะ ใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ สามสิบเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปที่ความยาว แปดเซนติเมตรค่ะ วัดให้ได้ แปดเซนติเมตรครึ่งนะคะ แล้วก็พับลงไปค่ะ จับตรงรอยพับเส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่สองมาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่สามมาคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนต่อมาใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ จากทางขวาพับไปทางซ้ายค่ะ จากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ บีบกดให้แน่นแล้วพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เริ่มจากเส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวที่เราทำปลายริบบิ้นชี้มาทางซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาเป็นเส้นสีเหลืองจับตั้งฐานขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ขั้นตอนต่อมา เริ่มเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ สีเหลืองเป็นเส้นแรกค่ะ ต่อมาตามด้วยสีขาวเป็นเส้นที่สองพาดทับเส้นที่หนึ่งไปค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สามพาดทับเส้นที่สองค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สี่พาดทับเส้นที่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือเส้นสี่ไว้ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม จับรวบลงมาค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ ชี้มาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ นำปลายริบบิ้นกลับขึ้นไปค่ะ แล้วสอดลงไปนะคะที่กลีบดอกสีเหลืองค่ะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ ทำเส้นด้านบนค่ะ อีกสองเส้นรวบลงมานะคะ พับเส้นริบบิ้นมาทางขวามือ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ นำปลายเส้นริบบิ้นขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นสอดลงไปนะคะที่กลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ เหลือสองเส้นนะคะ เอาเส้นล่างสุดนะคะ เก็บลงมาไว้ด้านล่างค่ะ พับเส้นริบบิ้นชี้มาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมา นำปลายริบบิ้นขึ้นมาค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ต่อมาเส้นสุดท้าย พับเส้นริบบิ้นมาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ จับที่ปลายริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาด้านบน แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงให้กระชับทั้งสี่เส้นนะคะ ดึงให้สวยงามก่อนนะคะ เสร็จแล้วให้พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดไปทางซ้ายค่ะ ข้างล่างขึ้นข้างบนค่ะ สอดให้ครบทั้งสี่เส้นแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ตัดให้ครบทั้งสี่เส้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ